เฮ้ยพวกลุกขึ้นเร็ว พระเจ้าจะให้โอกาสเราแล้วนะ ทางนี้ ยาวอันฟริก นั่นมันอะไรน่ะตำนานเป็นจริงหรือ ตำนานไม่ถล่มหมู่บ้านหรอก เราต้องเพ่นแล้วเดี๋ยวนี้ ขึ้นไปข้างบนปะ ทางนี้เร็ว เราต้องเอาหินพวกนี้ออกเพื่อเคลียร์ทางเออ
เอ้ยอะไรเนี่ย
ถอยก่อน โอ้ว้าวว้าวเดี๋ยวก่อนเออ เห็นโรงแรมนู่นไหมฝั่งตรงข้ามน่ะกระโดดไปก่อนเดี๋ยวตามไปเอง ไปเดี๋ยวตามไปทีหลัง แค่เดินเข้ามาฉันเร็วๆแฮมมิ่งเธอต้องมาทางนี้ด่วน โทรลฟ พระเจ้าทุกคนถอยไปก่อน ยังอยู่ใช่ไหมนักโทษอยู่ใกล้ๆข้าไว้ถ้าอยากรอด กันนะดูแลเด็กด้วยเดี๋ยวข้าจะไปหานายพลทูเลสและเข้าร่วมการป้องกันพระเจ้าคุ้มครองเจ้าแฮดวาตามมาเร็วนักโทษ ชิดกำแพงไว้ ไอ้เชี่ยแม่งไม่หยุดเลยไปตามนักเวทภาคสนามมาเฮดวอลพาทุกคนไปที่ปลอดภัยเราจะเพ่นแล้ว มันไม่เป็นตายสักทีวะ ตอนนี้มีข้ากับเจ้านักโทษตามเข้ามา ใช้ทุกอย่างที่เรามี เราจะใช้อะไรฆ่าหานี่ได้ละวะ เลลอบไอหาทรยศมึงไปไกลๆตีนกูเลย เราหนีแล้วแฮดว่าตอนนี้เจ้าหยุดเราไม่ได้หรอก เออเรื่องของมึงกูขอให้มังกรพังไปซ้อนกาให้หมดเลย เจ้ามากับฉันเข้าไปข้างในเร็วนักโทษมากับข้าดิ แล้วเจอกันที่ซอนการ์ดพี่ชาย เหมือนจะมีแค่เราที่รอดมานะ ไอ้นั่นน่ะคือมังกร ไม่ต้องสงสัยเลย เหมือนในนิทานตอนเด็กและตำนานเปียบ ลางสังหรณ์แห่งจุดจบ เราต้องหนีก่อนแล้วนะ มานี่มาขอดูหน่อยเผื่อฉันจะแก้มัดให้ได้ ได้ละ เจ้าคงต้องใช้ชุดของกันจาไปแล้วล่ะ เขาคงไม่ต้องการอีกแล้ว เดี๋ยวข้าขอไปดูทางออกออกจากที่นี่ก่อน เอ้ย นี่ล็อกอยู่ ลองไปดูประตูนั้น โถ่เอ้ย ไม่มีทางเปิดประตูจากฝั่งนี้เลยเลย มาเร็วทหาร ชี้หายผู้จักรวรรดิมา เปิดประตูได้แล้วเคลื่อนพลเร็ว พวกแกไม่ได้แดกกูหรอก อย่าให้พวกสตอมคล็อกรอดเอาไว้โอ้ย ไอ้สารแล้ว อ้า บางทีมันอาจจะมีกุญแจก็ได้ หาก่อน นี่ไง เจอละ มันคงจะช่วยเปิดประตูนั้นได้ มาเร็ว มาเร็ว เราต้องเพ่นแล้วปะ โว้ยถอย โธ่ไอ้มังกรนั่นแม่งไม่เลิกละลานสักที รีบๆเก็บของก่อนที่พวกสตอมคอกจะมาเร็ว อิสรภาพหรือสอดการนักโทษกำลังหนี เออ โอ้ย นี่ห้องเก็บของ ลองหาของดู ถ้าเจอยา เราต้องใช้มัน อืม ได้แล้ว เอ่อ แล้วก็อันนี้ด้วย อ่า อันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ อ่า อันนี้ด้วย อ่า เจออีกแล้ว อ่า อันนี้ อ่า เสร็จยัง ปะ ไปกันเถอะ ชี้หาย นี่มันห้องทรมานนักโทษนี่วะ
ตายซะไอ้สารเลว
ไอ้กล้วย ตายให้หมดเลย
เอ้ย
เอ้า เอ้ย อ่า มีเรื่องผิดคนไล่เวนมานี่มึงจะไปไหน มานี่เลย มานี่ มานี่ เอ้ยมานี่เลย เอ้ย มานี่ มานี่อ้า ยาอันฟิกมากับพวกเจ้าหรือเปล่า ไม่อะ พวกเราไม่เห็นเขาตั้งแต่มังกรโผล่มาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนจะมีอะไรอยู่ในกรง มันล็อกอะเราต้องหาอะไรสะเดาะก่อน เราต้องใช้เงินที่ตอนอยู่ข้างนอก ไปดิ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมัน แทนแทน จะยืนรออะไรกันพวกตามมาเลย เมื่อไหร่เราจะหนี ไอ้เชี่ยเราไม่อยากตายเพราะมังกรนะเว้ยเว้ยพวกเราต้องดูทางไว้ก่อนเผื่อซอมคอกมันมากัน กูจะลดน้ำพื้นด้วยเลือดมึงนี่แหละว้าไอ้พวกซอมคอกมาเออ เอ้ยอะไรวะเนี่ย อ้า อ้า มึงจะไม่ได้หนีไปไหนหรอก อ้าอ้าอ้า เฮ้ยอะไรกันวะ อ้าอ้า อ้าอ้าไอ้เฮียยังไม่ตายเออ ไปต่อเลยคิดว่าเคลียร์หมดแล้ว เราจะเฝ้าเองเพื่ออันฟิกมาทางนี้ขอให้ทารอสนำทางพวกเจ้าทั้งสองนะ ลองดูกันว่าทางนี้จะพาเราไปไหน ไม่เรากลับทางนั้นไม่ได้แล้ว เราต้องไปต่อแล้วพวกเขาคงต้องหาทางอื่นออกแล้วล่ะ บางทีทางนี้ก็อาจจะมีทางออกก็ได้นะ ฮะ อะไร อืม ทางนี้ตัน คงต้องลองทางนี้แล้วล่ะ เชี่ยแมงมุมยักษ์ ไม่ได้ ไม่ได้แดกหรอก มาสิ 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 เอาเวทไฟไปกินซะ เป็นไงล่ะ แพ้ไฟกันจักใช่ไหม เอาไปเลย ฉันเกลียดพวกแมงมุม มันมีหลายตาน่ะ เจ้าพอจะรู้นะ เดี๋ยวก่อน มีหมีอยู่ข้างหน้า เห็นไหม ฉันขอไม่ต่อกรกับมันละกัน ตอนนี้ลองค่อยๆย่องไป แค่ทำให้ดีๆและช้าๆนะ มองทางด้วย แต่ถ้าเราโชคดีไป เอาธนูนี่ไป อาจจัดการได้หากมีเซอร์ไพรส์ <laughs> นำเลย เดี๋ยวข้าตามหลังเอง เอาละใกล้ถึงแล้ว เกือบไปแล้วไหมล่ะ เหมือนน่าจะเป็นทางออกนะ ฮ่า ข้ารู้แล้วว่าพวกเราต้องทำได้ เดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนมันจะไปดีนะคราวเนี่ย ไม่มีทางรู้ว่ามีใครรอดออกมาบ้าง แต่ที่นี่คงจะเต็มไปด้วยพวกจักรวรรดิในไม่ช้านี้ เราต้องเพ่นแล้วล่ะ น้องสาวข้าเกอร์เดอร์คุมโรงสีที่ Riverwood ตรงจากถนนนี้ไป ข้าแน่ใจว่าเธอต้องช่วยเจ้าแน่ มันอาจจะดีถ้าเราแยกกัน โชคดีนะ ข้าอาจไม่รอดถ้าไม่มีเจ้าช่วย เจ้ารู้ไหมเจ้าควรจะไปวินไฮม์และเข้าร่วมกองทัพปลดปล่อย Skyrim นะ วันนี้เจ้าก็ได้เห็นหน้าพวกจักรวรรดิที่แท้จริงแล้วนี่ ถ้าจะมีใครรู้เรื่องการกลับมาของมังกรก็อันฟิกอะ เห็นซากบนนั้นมะ นั่นคือ Brick Falls Barrow ข้าไม่เคยเข้าใจเลยว่าน้องสาวข้าอยู่ใต้เงาของที่นั่นได้ไง ข้าเดาว่าเจ้าก็อาจจะเคยนะ ข้าเกือบจะไม่เชื่อ มังกร โจจริงเสียงจริง เจ้าคิดจริงๆเหรอว่าข้าควรจะเข้าร่วมกองทัพสโตมคกน่ะ ถูกเป๋งเลย เหมือนกับลูกชายแห่ง Skyrim ที่ควรเหมือนกัน เจ้าต้องไปวินไฮม์เข้าร่วมการปลดปล่อยของ Skyrim อย่างที่บอก เจ้าเห็นหน้าแร่แท้ของจริงของจักรวรรดิแล้ว แล้วอย่างที่บอก ถ้าใครจะรู้เรื่องการมาของมังกร ก็อันฟิกอะ เจ้าคิดเหรอว่าอันฟิกรู้ว่ามังกรมาจากไหน ก็เออ บางทีไม่ มังกรนี่ไม่ได้โผล่มา Skyrim ตั้งนานแล้ว หลายสมัยเลยด้วย แต่ไม่ว่ามังกรจะมาจากไหนและต้องการอะไร อันฟริกจะจัดการเรื่องนี้เอง เจ้าไว้วางใจได้เลย นอกจากนั้นเจ้ามีหนี้แค้นกับจักรวรรดิแล้ว และมังกรนั่นด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> กรณีที่เจ้ากล่าวมาก็ดีนะ บางทีข้าอาจจะไปวินไฮม์ ก็หวังไว้งั้น Skyrim ต้องการคนอย่างเจ้าสู้เพื่ออิสรภาพของเธอ ปะ เราต้องไปกันแล้ว ข้าดีใจนะที่เจ้าตัดสินมากับข้า เราใกล้ถึง Riverwood แล้ว เหมือนที่นี่จะยังไม่มีใครรู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น มาเถอะ เกอร์เดอร์อาจทำงานที่โรงสีอยู่
มังกร ข้าเห็นมังกร
อะไรอีกล่ะแม่
ตัวมันใหญ่เท่าภูเขาสีดำยังกับกลางคืนมันบินไปทางนั้นแล้ว
มังกรเหรอแม่ ขอละแม่ ถ้าจะให้ทุกคนคิดว่าแม่บ้านะ และผมก็มีอย่างอื่นที่ดีกว่ามานั่งฟังมังกรด้วยความแฟนตาซีของแม่อะ เดี๋ยวแกก็เห็น มันเป็นมังกร มันจะฆ่าเราหมดจนเจ้าต้องเชื่อ ว้าว ชื่อคุณแฟนซีดิ เป็นนักเวทหรืออะไรสักอย่างเปล่า เกอร์เดอร์ เอ้าพี่ชาย มาราเบตาดีใจจังที่ได้เจอพี่ แต่ปลอดภัยดีเปล่าที่มาที่นี่
เกอเดอ
เราได้ยินว่าอันฟริก โดนจับ เกอร์เดอร์พี่สบายดีอย่างน้อยพี่ก็อยู่นี่แล้วไง เป็นไรเปล่า เกิดอะไรขึ้น และนี่ใครหนึ่งในพวกพี่เหรอ ไม่ใช่พวกเดียวกันหรอก แต่เป็นเพื่อนน่ะ จริงๆแล้วพี่เป็นหนี้ชีวิตเขาอยู่ด้วย พอจะมีที่ให้เราคุยกันไหม คือไม่อยากจะพูดตอนข่าวจากเฮลเกนถึงหูพวกจักรวรรดิแล้ว เฮลเกนเหรอ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า อ่ะพี่พูดถูกตามน้องมา ฮอตลงมาสักแป๊บหนึ่ง จะให้ช่วยอะไรหน่อย เลลอฟมาทำอะไรที่นี่เลยเนี่ย ดีใจที่เจอเจ้านะ ฮอตแค่ลงมาเดี๋ยวนี้ อ่าโอเค โอเค เดี๋ยวกำลังลงไป ลุงเลลอฟคุณลุงเลลอฟ ลุงเลลอฟลุงเลลอฟขอดูขวานหน่อยได้ไหมครับฆ่าทหารจักรวรรดิไปกี่คนแล้วครับ แล้วลุงรู้จักอันฟริกสตอมคอกจริงเหรอครับ ฮาร์ดครอสหน้า นี่ไม่ใช่เวลามาเล่นนะ ไป แล้วคอยดูถนนทางใต้ มาหาเราถ้ามีทหารจักรวรรดิโผล่มา โอ้โหแม่ ก็ผมอยากคุยกับคุณลุงเลล้อมนี่นะ ดูสิใกล้โตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่แล้วนะ อาจไม่นานนะก่อนที่เจ้าจะร่วมสู้เพื่อตัวเองน่ะ ใช่ใช่ไม่ต้องห่วงลุงเลลอบ ผมจะไม่ให้พวกทหารนั่นมาลอบฆ่าลุงเด็ดขาด เลลอบเกิดอะไรขึ้นหรือ เจ้าสองคนนี่ดูแบบป่านรกมาเลย ข้าจำไม่ได้เมื่อนอนครั้งสุดท้าย จะเริ่มตรงไหนดีล่ะ อืม ก็ข่าวที่พวกเจ้าได้ยินเรื่องอันฟริกเป็นเรื่องจริง พวกจักรวรรดิซุ่มโจมตีเราทางข้ามดาร์ควอเตอร์ เหมือนพวกมันจะรู้ว่าเราจะไปไหน แต่นั่นมัน สองวันที่แล้ว เราไปอยู่ที่เฮลเกนเมื่อเช้า และคิดว่าทุกอย่างมันจะจบ มันให้พวกเราเข้าแถวหน้าพิชฆาต และมันก็พร้อมที่จะสับหัวเรา ไอ้พวกจักรวรรดิขี้ขลาด พวกมันไม่คิดจะให้ความยุติธรรมกับอันฟริกเลย กบฏ ผู้ต่อสู้เพื่อคนของเขาเอง ทั่ว Skyrim จนกว่าจะให้เห็นความจริง จนกระทั่งจากไหนไม่รู้ มังกร บุก เอ่อ พี่อย่าบอกนะว่า ตัวจริงมีชีวิตจริงๆ พี่ก็ยากที่จะเชื่อเหมือนกัน แต่พี่ก็อยู่ที่นั่น มันมีเสียงแปลกๆมา เราอาจจะตายแล้วก็ได้ถ้าไม่มีมังกรนั่น ในช่วงที่วุ่นวายแล้วก็เผ่นออกมาซะเลย นี่เราเป็นพวกแรกหรือเปล่าที่มาถึง Riverwood ก่อนน่ะ ไม่มีใครมาจากทางใต้เลยวันนี้เท่าที่รู้มานะ อืม ก็ดี บางทีเราอาจจะพักได้สักระยะ พี่ไม่ชอบที่จะเอาครอบครัวมาร่วมอันตรายด้วยนะเกอร์เดอร์ แต่ไร้สาระ พี่และเพื่อนพี่ถูกต้อนรับให้อยู่นี่นานเท่าที่ตามใจเลยละ ให้ข้ากังวลเรื่องพวกจักรวรรดิเถอะ เพื่อนเลลอฟก็เหมือนเพื่อนข้า นี่กุญแจบ้านฉันอยู่ได้ตามใจเลยนะ ถ้าต้องการอะไรอีกก็บอกฉันนะ เออ ขอบคุณครับ แต่ผมเกรงใจจัง งั้นก็เอาหมดเลยแล้วกัน แต่มีบางอย่างที่เจ้าต้องทำให้ข้า ไม่สิ ทุกคนที่นี่เลย ท่านยาวต้องรู้ว่าถ้ามีมังกรมาเพ่นพ่าน Riverwood ป้องกันตัวเองไม่ได้เลย เราต้องไปบอกยาบรากูฟในไวท์รันเพื่อส่งกำลังทหารเท่าที่เขาได้ ถ้าเจ้าจัดการเรื่องนี้ให้ข้า ข้าคงเป็นหนี้เจ้าเลย ขอบคุณมากน้องพี่ พี่รู้ว่าพี่วางใจน้องได้ เดี๋ยวน้องกลับไปทำงานก่อนนะคะ ก่อนที่จะพลาด แต่มีใครรอดออกมาบ้าง แล้วอันฟริก ไม่ต้องห่วงหรอกนะ พี่แน่ใจว่าเขาต้องออกมาได้ มันต้องใช้มังกรมากกว่านี้ ถ้าจะหยุดอันฟริกสตอมคล็อก เดี๋ยวข้าจะให้พวกเขาเข้าไปในบ้านนั่นแหละ เจ้ารู้นี่คือให้เขา อืม ช่วยเลี้ยงเล่าพวกเขาใช่ไหมอ่า โชคดีนะพี่ชาย แล้วเจอกันใหม่ ไม่ต้องห่วงหรอก พี่รู้นะว่าพักผ่อนยังไง